สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beeman thai นะครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับ พอดีวันนี้ พอดีผมมันมีไม้เศษไม้อัดอยู่แผ่นหนึ่ง ซึ่งก็ว่าที่เนี่ยครับ ไม้อัดที่เหลือมาจากการทำโต๊ะวงเดือนข้างหลังเนี่ย พี่ๆ นะครับ พอดีแสงมันจ้ามา มันจะดำๆ มืดๆ หน่อยนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ คือเหลือมาจากทำโต๊ะข้างหลังเนี่ยครับ ทำโต๊ะวงเดือนนี้ครับ เป็นสิ่งที่ผมประดิษฐ์เองนะครับ แต่ก็เราก็ใช้วงเดือนมือนะครับ ง่ายขึ้น มันก็มีคลิปสอนอยู่ใน YouTube นะครับ พี่ๆ ถ้าว่าพี่ๆ อยากทำแบบของผมนี่ก็ลองไปดูในก่อนหน้าใน YouTube ก็มีนะครับ แต่วันเนี้ยเศษไม้เนี่ยครับ มันก็เหลืออยู่ ก็เลยจะมาชวนทุกๆ คนทำลังผึ้งนะครับ ด้วยไม้อัด ที่ว่ายังเหลือเนี่ยครับ มันจะได้ขนาดเท่าไรมันก็ต้องไปตามไม้นะครับ เพราะเรากำหนดไม่ได้ แต่เมื่อกี้ที่ว่าเช็คดูแล้วนะครับ ตรงนี้มัน ฝั่งนี้มันก็เหลือ 40 ฝั่งนี้จะเหลือ 47 นะครับ ซึ่งที่คิดนั้นคิดว่าจะให้ลังยาว 40 นะครับ แล้วก็คูณ 40 คูณ มันยาวฝั่งนี้ ฝั่งนี้อาจจะได้สองแผ่นนะ 40 ซึ่งตรงนี้ 70 ประมาณว่า 40 คูณ 35 เซนนะครับ แต่ซึ่งตรงนี้ก็เป็นฝั่งที่ว่ายาว 47 เซนนี้ให้เป็นฝาด้านบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะทำด้านข้าง แล้วก็ที่เหลือๆ นี่ก็ได้เป็นด้านหน้าลังนะครับ ก็น่าจะพอดี มันก็จะได้หกชิ้นพอดีครับ ซึ่งมันจะมีเศษอยู่ข้างหลังอีกอันหนึ่งครับ มันก็จะได้หกชิ้น หกชิ้น มันก็มีซ้ายขวาหน้าหลังบนล่าง มันก็พอดีนะครับ ไปครับ นะครับ หวังว่าพี่ๆ คงจะเข้าใจนะครับ เรามาทำลังผึ้งด้วยไม้อัดนะครับ เป็นเศษไม้อัดที่เราซื้อมาใช้ทำโต๊ะนะครับ แล้วก็มันก็เหลืออยู่ เราก็เก็บเอามาใช้เพื่อไม่ต้องทิ้งเปล่านะครับ ไม้อัดก็ผมก็เคยเห็นเขาทำกันนะครับ ก็เข้าเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน เพราะบางทีมันก็มีกลิ่นน้ำยา บางทีไอ้ที่ว่าเขาทำเข้า เขาอาจจะไปกำจัดกลิ่นน้ำยาด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมก็คงจะทำ แล้วก็คงจะเผากับแก๊ส แล้วก็ทาไข่ผึ้งธรรมดานี่ครับ เข้าไม่เข้าก็คอยติดตามนะครับ อันแรกคือ เราตัดด้านข้างก่อนนะครับ ตัดฝาข้างเดี๋ยว 40 คูณ 40 คูณ 35 เลยความสูง ความสูงสักเท่าไรเดียวครับความสูงก็ต้องสัก30นะครับ40 พื้นนู่นนะครับโอ้คำนวณผิดเลยเดี๋ยว เอา40คูณประมาณ30นะครับเพราะว่า40คูณทางด้านข้างมันต้องด้านข้างถึงด้านข้างเราคอย ยาวลอดไปนี่เลยก็กว้างไปนี่กว้างด้านกว้างไป30เซนเนาะเข้าใจเลยเดี๋ยวผมคำนวณผิดว่า เอา เนี่ยครับยาวไปลัง40 สูงประมาณสัก30เซนนะครับ ตอนนี้มันก็40อยู่แล้วตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็ตัดมาตอนนี้30 30 2ชิ้นนะครับ เอาเลยครับ ครับ
ขออภัยทุกคนด้วยเพราะว่า เราต้องพูดกันว่าขออภัยทุกคนกันเพราะมีเสียงหลบไกลกัน
ไม่เป็นไรครับเราธรรมชาติ
มาก็ต้องขออภัยของกันไงเพราะเสียงมันรบกวน
เราคิดกับปากกาเมจิกเลยว่าทุกคนเผื่อว่ามันจะได้นั่นผิดพลาดก็คง40คูณ30มันก็สูงไปมั้ง ก็ลองดูนะครับเอา40คูณ30ไปก่อน เดี๋ยวพอใส่ขอบฟ้ามันก็จะสูงไปเยอะไป นะครับเอา40คูณ25ปกติลังที่ผมทำค่ายผมจะทำ45คูณ25นะครับความยาวกับความสูงซึ่งก็เรามาใส่ฝ้าอีก5เซนมันก็จะ30พอดี แต่ตอนนี้เราเอา40คูณ25ก่อนด้วยเพื่อจะ ยังไงก็ช่างมา <laughs> นะครับทำใช้เอง เสียงลูกไก่อาจจะค้านะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราอยู่กับธรรมชาติเราเด็กบ้านนอก เสียงลูกไก่ เอาไปตัดทักชิ้นก่อน ทุกคนจะเห็นโตเลยไหมเดี๋ยวตัดตรงนั้นเลยครับ พอดีกล้องเรามีตัวเดียว เราจองคนจน <laughs> ทุกคนช่วยกันแชร์ช่วยกันกดซับนะครับเพื่อเราได้เป็นยูทูบเบอร์แบบมีตังค์เหมือนกับ ช่องที่ก็ยอดซับเยอะๆเราแต่ทำ คลิปที่เป็นสาระนะทุกคนบางทีมันก็ไม่ค่อยบันเทิงเท่าไรเหมือนกับที่เขาก็ทำคลิป ทั่วไปครับ เนี่ยทุกคน นี่เป็นด้านข้างนะครับประมาณนี้ก็ไม่กี่เลยนะ เดี๋ยวตัดแผ่น เอานี้เลย นี่ได้แล้ว2แผ่น มันก็อยู่คันนี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราตัด ข้างล่างนะครับ25คูณ30ครับ ข้างหน้าคือเอากวาง30เดี๋ยวจะสูงขึ้น25โอเคเข้าใจ วัดผิดเลยทุกคนวัด ได้ไม่เต๋าไปก่อน เอาเป็นว่าเอา25 คูณ 25พอครับเผื่อว่า เผื่อจะได้ไม่เสียไม้เยอะก็ไม้เราก็มีจำกัดนะครับเราก็ตัดออก5 เซน มันก็ผิดพลาดกันได้นะทุกคน ทำคนเดียวคิดคนเดียวมันก็บางทีก็มึนครับ เป็นว่าเราได้25 คูณ 25ยาวไปข้างหลัง40นะครับ มาแล้ว มันต้องใส่เสาไหมไม่รู้นะมันจะยึดอยู่ไหม ใช้ลูก F25 นะครับ F20 F20 มันกลัวจะไม่นั่น กลัวจะยึดไม่อยู่ มันต้องใส่เสาไหมทุกคนว่า มันต้องยึดพันนี้ ยึดนี่พันนี้ มันจะอยู่ไหมทุกคนว่าถ้าเราไม่ใส่เสา ใส่เสาดีกว่านะทุกคน ใส่เสาดีกว่า เสาเราก็มีนะทุกคนเพราะว่าเราทำลังผึ้งประจำเราก็ต้องใส่เสา เราก็ตัดไว้25 เซนอยู่แล้ว เห็นไหมทุกคน แต่ว่าด้านนี้เราก็จะทำให้มันเปิด อยู่ด้านข้างได้ด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องไปตัด ตรงนี้ ออกประมาณนิ้วครึ่งนะครับเหมือนคลิปที่ว่าผมแกะรังผึ้งคลิปก่อนนะครับแล้วก็ตัดตรงนี้ให้ได้สัก 4-6 นิ้วก็ได้ครับ มันก็ปัญหาแล้ว เพราะว่าโครงเลื่อยมันกินไปโครงละ2 มิลนะ มันก็ ถ้าไม่เราคาดไป4 มิลแล้วนะครับ มันก็ปัญหา ซึ่งเราก็ต้องไปตัดตัวนี้เอาสัก4 มิลแล้วเผื่อจะได้ไม่ได้เต๋าไป เอานะ นี่ ได้สองด้านแล้ว นี่ แต่มันก็ผิดพลาดนิดนึงแล้วเพราะว่าเห็นไหมทุกคนเพราะว่าโครงเลื่อยเรา กินไป4 มิลเนี่ยเราต้องไปเอาออก4 มิลเนี่ยทุกคนเห็นไหม เห็นไหมครับ พอตรงนี้มัน ใบเลื่อยเราโครงมา2 มิลเนี่ยซึ่งก็ต้องไปเอาออกอีก4 มิล มันก็จะเสมอไหมนี่พอดี มันจะอยู่ลักษณะนี้ทุกคนหมุน แล้วก็เปิด เป็นไงครับ เข้าใจครับ ตัดไม้พิษทีเดียวไว้ยาวเลย ดูเถอะ ตัดพิษ วัดไม้พิษทีเดียววัด30ได้ยี่ห้าไหม เรื่องเหลือสัก จำไหม ต้องวิดีโออยู่ด้วย ทีนี้ก็มาทำ ด้านหลัง 25 คูณ ให้เกินไปสัก เกินไปข้างหน้าสักนิ้วนึง 46 นิ้ว เฮ้ย 46 เซน คูณ 25 ได้แล้ว <laughs> รู้เตาอิด ตัดไว้ ตัดไว้ไปนี่30ไปตัด25คูณ25ก่อน
ผมเพื่อ
ทำ เล่นครับ ฮะ ช่วยอะช่วยเดี๋ยวรู้มันเล็ก รู้มันเล็กมาก
เลี้ยงแมงกุ้ง
เลี้ยงผึ้ง มันก็ไม่เล็กจนเกินแต่ว่ามันดูเล็บตาไปเยอะ ตัดไม้พิษขวดเลย ตัดเหี่ยว30คูณ25ข้างหน้านี่ไปตัด25คูณ25ก่อน ทีนี้ก็ใส่ฝาขึ้นขอบ
ทำเหมือนหลังผึ้งแล้วนะ
ทำเหมือนตัวอย่างครับ เอาขึ้นขอบนะทุกคน ขึ้นขอบขึ้นขอบ นี่ครับเราก็ขึ้นขอบฝามาเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ขอบไปรับฝานะครับ แสงแดดมันจ้าบางคนอาจจะมองไม่ค่อยเห็น นะครับ เราก็ทำเหมือนลังผึ้ง ที่ทำปกติทุกๆอย่างนะครับแต่ว่า เคมาทำด้วยไม้อัดวันนี้จะใช้ไม้อัดให้เยอะที่สุดเลย ตอนนี้ไม่มีอะไรที่นอกจากเส้านี้ที่ไม่ใช้ไม้อัดนะครับ มีไอ้นี่กัน นี่ ตัวนี้ นี่ครับทุกคน ตอนนี้เรามาขึ้นขอบแบบนี้ได้แล้วทุกคนเนี่ยครับ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเหลือแค่เอาฝาเอาไม้เนี่ยนะครับ มาปิด นะครับ แล้วก็เจาะรูก็คงเรียบร้อยครับ ตอนนี้วัดก่อนเลยครับแล้วก็ไปตัด ลองทำตามกันดูนะพี่ๆ เพื่อว่าบ้านพี่ๆมี ไม้อัดไอ้ได้เรื่อยๆแต่ว่าไม่ใช้แล้วนะครับ นี่ของผมก็เมื่อเด็กผมบอกแล้วครับว่ามันก็คือไม้ ที่เลื่อมาจากการ ทำโต๊ะวงเดือน ไปสักให้เรือร้อยเรือไปด้านหน้าสัก2 เซนดีกว่าไหม เห็นไหมทุกคน เดี๋ยวก้มกล้องให้ทุกคนได้เห็น ลังผึ้งครับ เนี่ยครับมันก็อยู่ลักษณะนี้แล้วก็ ยิงเลย เห็นไหมครับ มันจะใช้ได้แล้วครับ นี่ปิดตัวนี้ ปึ๊บ ครับ ให้ดูรอบๆสวยไหมพี่สวยไหมพี่ครับ แต่มันจะเล็กไปนิดนะเพราะว่าตอนแรกผมตัดไม้หน้าเนี่ยพิษผมไปตัด ผมวัด ไม่รู้วัด <laughs> พี่ถือไปได้25 25จริงๆมันต้อง25 30มันก็ผิดพลาดกันบ้างนะ มันก็อยู่ลักษณะนี้ครับทุกคนแล้วก็ เจาะรูครับ นี่ครับเจาะรูแล้วนะครับรูแบบนี้นะครับ เจาะรูเหมือนที่ว่ารังผม ทำค่ายทุกๆอย่างนะครับแล้วเราก็ หาประตูมาปิดรูลงนะครับ เรียบร้อยครับทุกคน เสร็จครับ สวยงามมาก คนลองทำดูนะครับเพื่อพี่ๆมีเศษไม้อัดอยู่ในบ้านนะครับ มันก็ ทำง่ายดีนะครับเพราะ <laughs> มันเป็นไม้ชิ้นเดียวชิ้นเดียวทั้งหมด นี่พร้อมแล้วครับ นี่ครับ ที่เหลือเราก็ไป เอาเกล็ดมาเผาๆข้างในไหลกินขี้เหลือน้อยๆเลยก็ทาไข่ผึ้งเอาไปวางล้อได้เลยครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ พี่ ลัง เลี้ยงผึ้งโพรงที่ทำด้วยไม้อัดนะครับ นะครับว่าผีๆด้วยนะครับก็ติดตามไว้นะครับว่า EP ต่อไปของเราจะ ทำอะไรแล้วก็มาบอกเทคนิคดีๆเกี่ยวกับผึ้งโพรงแบบไหนนะครับพี่ๆกด ติดตามกด กระดิ่งไว้เลยนะครับนะ ก็ช่อง beeman thai ด้วยนะครับ ช่องเล็กๆแล้วก็ เป็นเรื่องดีกว่าเกี่ยวกับว่าเทคนิคสาระเกี่ยวกับผึ้งโพรงเกือบทั้งหมดนะครับก็พี่ๆด้วยนะครับ เราช่องเล็กๆเพิ่งก่อตั้งนะครับต้องการกำลังใจเป็นมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับลาไปก่อนครับบ๊ายบาย นะครับ ลองทำดูนะครับ โอเคสวัสดีครับ